สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ กับบรรยากาศฟ้าปิดนะครับ วันนี้โอ้โชคดีมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้มีฝนปรอยๆนะครับ น่าจะลงหนักกว่านี้หน่อย <laughs> แต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับนะครับโอ้โหรู้สึกว่าแห้งเหลือเกินนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกลงมานิดนึงนะครับ พอให้ ต้นไม้ได้ ชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าร้อนแรงนะครับ แค่เดือนมีนาก็ ร้อนแห้งนะครับ ต้นไม้ต้นหญ้านี่ตายแล้วครับ <laughs> วัวควายไม่มีหญ้ากินแล้วตอนนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ริมคันคูนะฮะที่ปลูกไว้หนึ่งฤดูกาลฝนนะครับ ปลูกไว้ช่วง ปลายมีนานะครับ ฝั่งนี้ก็จะปลูก ช่วงกรกฎานะครับ ต้นพยุงก็เติบโตสวยงามแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ บางต้นก็2 เมตรแล้วนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ รอบคันคูสระนะครับเพื่อนๆนะครับ พอเห็นสีเขียวนะครับ ก็สบายตาสบายใจนะครับ ในอนาคตก็จะเป็น อุโมงค์ ทางเดินนะครับ ต้นไม้ก็จะขึ้นซ้ายขวานะครับริมขอบคันคูนะครับเพื่อนๆก็ เป็นภาพในความฝันที่วางไว้นะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศมา ฝากเพื่อนๆนะ เติมเต็มสีเขียวให้กับโลกนะครับ <laughs> รอฝนมานานแล้วนะครับ ก็ ตกเสียทีนะครับ ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ตอนนี้อ้อยเขาก็เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆดูหญ้าแทบจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับ มันแห้งนะครับ เช้านี้ก็โอเคนะครับ ฝนลงมาช่วยนะครับ ทำให้เกิดความชุ่มชื้นกับแผ่นดินนะครับ ต้นหญ้าต้นใบไม้ก็จะได้รับอานิสงส์ของน้ำนะครับ ก็สดชื่นครับเพื่อนๆนะครับ เห็นต้นไม้ที่เราปลูกโตขึ้นนะครับ ก็โตเป็นบางชนิดนะครับต้นพยุงนี่ตอบโจทย์เลยนะครับ ส่วน ชนิดอื่นก็ลำบากหน่อยนะครับ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกเวลาเราปลูก ก็เลยต้นไม้ ต้นไหนจะโตไม่โตนะครับ สำหรับพยุงนะครับ ก็เข้ากับดินทุกชนิดเลยนะครับ ดินทรายดินเหนียว ดินร่วนพยุงก็จะโตดีกว่าพืชชนิดอื่นเลยนะครับ เช้านี้ก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ